Skibidi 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 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น map แนว Skibidi Toilet ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ map แรกที่ผมจะไปเล่นก็คือ Bathtub Warfare นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไง เอ้ย อะไรเนี่ย เอ้ย ผมเป็น ผมเป็น เอ่อ Skibidi Toilet นักวิทยาศาสตร์ เหมือนมันจะให้เราต่อสู้นะครับ แต่ว่ามันก็ทำสวยนะครับทำเหมือนมาก เออ พวกเอิ่มตัวละครทำสวยมาก เหมาะสำหรับคนเดียวเป็นอย่างยิ่ง ฮะทำไมผมลอยได้ เราสามารถเลือกตัวละครได้เลยนะ แล้วมันก็จะมี skill ให้กดด้วย ผมสู้กับ Titan Cameraman เดี๋ยว มันสามารถเปลี่ยนตัวละครได้ใช่ไหมสงสัยหรือผมต้องตายก่อน เดี๋ยวผมต้องตายก่อน อ่ะ ทำไมมันเดินอย่างนั้น แต่ว่าพวกตัวละครเขาทำเหมือนอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู map ต่อไปกันเลย ต่อไปนะครับจะเป็น map Bathroom Attack นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปใน map กันเลย map นี้เหมือนเพื่อนผมจะเคยชวนผมเล่นอยู่นะครับ แล้วทำไมผมเป็น ผมผมเป็นเนี่ย มันมีหุ่นยนต์ด้วย เหมือนมันจะให้เรายิงพวกโถส้วมนะครับ ตอนนี้ก็ อ๋อ มัน มันจะเพิ่ม wave มันจะมีหลาย wave ใช่ไหม ผมยิงเลยด้วย อ๋อ อันนี้พวกเดียวกันเหรอ ทำไมเป็นโถส้วม ทำไมไททันมันตัวเล็กจังเลย ดูดิครับ ตัวอย่างเล็ก ปกติมันตัวใหญ่กว่านี้ไม่ใช่เหรอ หรือหรือเป็นเป็นว่าผมตัวใหญ่ มันจะมีเหมือนมันจะมี skill ให้กดด้วยนะ skill Q skill E เออยิงปืนได้ด้วยเจ๋งอยู่ แนะนำสำหรับคนที่ชอบชอบชอบนะครับ ชื่นชอบใน Skibidi Toilet เดี๋ยวเราจะไปดู map ต่อไปกันเลย ต่อไปนะคะจะเป็น map Skibidi Toilet Roleplay ปกเป็นผู้สร้างเลยนะ ผู้สร้าง Skibidi Toilet นี่เข้ามาแล้ว เอ้ย มันมีไททันให้เราเล่นด้วยนะ ฮะ เดี๋ยวผมจะเป็นนี่ละกัน นี่ตัวใหม่เลย โคตรเท่หน้ามันเป็นอย่างนี้ส้วมหัวลำโพง ปึ๊บ เอ้ย โคตรเท่ มี skill ให้กดด้วยนะ นี่อะไรอะสวิง นี่บล็อก อันนี้เปลี่ยนหน้า เป็นยิ้ม ต่อย เอ้ย บินได้ด้วย มัน warp เลยฮะ ทำไมผม warp มาตรงนี้ แล้วคนอยู่ไหน เนี่ยเนี่ย ทีวีตัวเล็ก เฮ้ยผมเจอผมผมเจอโถส้วมแล้ว นั่นไง เขามาชุมนุมอะไรกันตรงนี้เนี่ย เฮ้ยมี Skibidi Toilet หนึ่งตัว แต่มันค่อนข้างจะเล่นยากนะ เพราะเพราะมันต้องกดข้างๆ โอเค เดี๋ยวเราไปดู map ต่อไปกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง map ต่อไปนะครับ ชื่อ map ว่า Super Toilet Brawl ปก map นี่ก็เป็น เอ่อ episode ล่าสุดอะ อุ้ย เอ้าผมโดนตีเฉย อ๋อ เกมนี้มันจะเหมือนกับเกมที่แล้วนะครับ ที่มันจะเพิ่ม wave มันจะมีหลาย wave ทำไมผมใช้ตัวอื่นไม่ได้ ผมต้องฆ่า ฆ่า Skibidi Toilet ให้หลาย ๆ ตัวนะครับ ถึงผมจะสามารถ เอิ่ม เอา เอาตัวพวกนี้ออกมาเล่นได้ โห ฆ่าเป็นแสนตัว สงสัยคนที่ได้เนี่ยต้องขยันมาก ๆ เลยนะ เดี๋ยว map นี้มันไม่ค่อยมีอะไรให้ทำมาก เพราะว่าผม ผมมีศูนย์ kill เองอะเดี๋ยวเราไปดู map ต่อไปกันเลยนะ map ต่อไปนะครับ Skibidi Toilet อาร์ พี เป็น map แนว roleplay อีกแล้ว เฮ้ย ผมลืมบอกไปนะครับ ว่าผมก็แต่งตัวเป็น Cameraman นะครับ เพื่อให้เข้ากับคลิปที่ผมทำ อันนี้อะไรเนี่ย แล้วผมเปลี่ยนตัวยังไง นี่ไง เอ้า ผมเรียก ผมเลือกไง เปลี่ยนตัวยังไง นี่เหรอ ผมเป็นนี้ละกัน อ้าว เสีย Robux เกมนี้เสีย Robux นะครับ โอ้โห จบเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดู Skibidi Toilet ของคนอื่นก็ได้ เฮ้ย ฮะ โอ้โห โอ้นี่ตัวใหญ่มาก map นี้ไม่ค่อยมีอะไรให้ทำนะครับ ต้อง map นี้จะสามารถเล่นได้ก็ต่อเมื่อเราเสีย Robux ใช่ไหมอ๋อนี่ไงผมเล่นได้แล้ว ผมเป็นตัวอื่น ผมลอยได้ ทำไง ทำไงต่อ ฮะ เนี่ย ผมร้องเพลงได้แหละ ผม มัน มันเป็น skill ให้กดนะครับ เหมือน map ก่อนหน้านี้ นี่อะไรอะ flush อ้าว เอ้า ผมกดลงไปในส้วมแล้วผมตายเลย อันนี้อะไรอะ มันพาผมว่าไปไหน ฮะ มันพาผมเปลี่ยน map เหรอ เดี๋ยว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 ไม่ใช่แล้ว Skibidi Toilet Skibidi World World ฮะ มันพาผมมาที่ไหนเนี่ย แล้วทำไมผมมาแบบนี้อ่ะ ผมเปลี่ยน map อะไรเนี่ย โอ้ย ไม่ใช่แล้วผมว่ามัน ผมว่ามันไม่ใช่แล้ว กลับไปที่เดิมดีกว่า map ต่อไปนะ Skibidi Toilet Morph Morph เฮ้ย เข้ามาเจอเลย Skibidi Toilet แต่เป็นรูปภาพ มัน อ๋อ map นี้ เหมือนเพื่อนผมเคยเพื่อนผมเคยชวนผมเล่นอยู่ มันจะเป็นเหมือน map มันจะให้เราเก็บโถส้วมสีสีทองทองนะนะครับ แล้วเราก็จะได้ตัวละครมา นี่ไง โอ้โห มีหลายตัวมาก ทำไมมีหลายตัว ผมอัน ตอนนั้นผมเล่นผมก็ได้นี่มาเลยนะ เจ้าของ map เอ้ย เจ้าของ เจ้าของ เออ Skibidi ผู้คนสร้าง Skibidi Toilet มีเสียงหัวเราะ นี่เป็นการตี ผมก็ได้ G-Man มาด้วย เนี่ย แต่ตัวนี้เท่อยู่นะ ยิงปืนได้เลย ยิงปืน ก็ได้อยู่นะครับ map นี้สำหรับคนที่เอิ่มว่างอะนะ map ต่อไปนะครับ New Build to Survive Skibidi นะครับ เอิ่มเป็นการเหมือนเป็นการสร้างเพื่อป้องเพื่อเอาเพื่อเอาชีวิตรอดจากโถส้วม มันจะให้เราสร้างกำแพงถ้าตอนนี้ผมโดนไล่ ขังมันไว้ โอ้ย โอ้ย จะตาย โอ้ย โดนไล่ โอ้ย ผมต้องเอาชีวิตรอดจาก ไอ้นี่มันไล่ ไอ้นี่มันไล่ผม ผมต้องปิดไว้ ขังมันไว้
หายตัว
เราจะเลี้ยง Skibidi Toilet ไว้นะครับ เอามันหายไปเลย ไม่มีปืนให้ยิงนะครับ เอาเอาไว้ป้องกัน มีตัวละครให้เหรอ โอ้ เสีย Robux เสีย Robux เยอะ ทำไมมีแต่ map ที่เสีย Robux เนี่ย Secret Agent มีด้วยนะ โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมเนี่ย มาเล่น map แนวแบบนี้อีก Skibidi Toilet อะไรก็แล้วแต่ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ สำหรับวันนี้ enjoy ครับผม